ปณี มัชฌิมายะมัชฌิมากามานั่นคือกามของมนุษย์ กามปราณีตปณีตากามานั่นคือกามของเทวดากามภพ หรือเรียกอย่างว่าทิพพากามา กามอันเป็นทิพย์ ทั้งหมดนี้ใช้พระสูตรทั้งหมด เป็นแต่เพียงหยิบ keyword ของพระสูตรนั้นมาให้พวกเราได้ทราบ พระสูตรนี้รวบรวมอยู่ในผังของสกทาคามีและผังของจิตมโนวิญญาณ ซึ่งใช้ประมาณ25พระสูตรในจิตมโนวิญญาณนั้นมาเชื่อมโยงเรียงร้อยกัน ในพระสูตรสกทาคามีก็ใช้ จำนวนหลายสิบพระสูตร รูปภพอรูปภพ เช่นเดียวกันภพมีแค่3เท่านั้น กามภพรูปภพอรูปภพ เมื่อกี้ ท่านตรัสตอบพระอานนท์ไปแล้วเรื่องกามภพ รูปภพก็พูดเหมือนกันเป๊ะ เปลี่ยนแค่คำเดียวว่า จากขีนายะธาตุยาเป็นมัชฌิมายะธาตุยา คือธาตุปานกลางวิญญาณังปฏิทิตัง เอวังอายติงปุณพวาพินิพติโหติภพใหม่ อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นแล้ว เพราะธาตุปานกลางวิญญาณไปตั้งอยู่ บอกอานนท์รูปภพมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ส่วนอรูปภพก็เปลี่ยนเรื่องของผืนนาพยัญชนะอื่นเหมือนเดิมหมด ตรัสบอกแค่ว่าปณีตายะธาตุยาวิญญาณังปฏิทิตัง รูปภพอรูปภพมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ วิญญาณไปตั้งอยู่ในอรูปธาตุ ดังนั้นธาตุสาม ธาตุเลวธาตุปานกลางธาตุปราณีต คือกรรม กรรมคือธาตุตามธรรมชาติ